เราถือว่าเราเล่นการพนันดีกว่าไปลักไปลักขโมย ดีกว่าไปค้ายาเสพติด เราไม่เห็นเราเลวตรงไหนนี่คนเล่นเป็นคนเลวเหรอ ค้าผู้หญิงค้ายาเสพติดผมจะเป็นมาเฟียได้ไง ก็มาเฟียถ้าที่ผมจะจำกัดความอาจจะผิดก็ได้นะค้าผู้หญิงค้ายาเสพติดค้ายารับจ้างฆ่าคนผมซึ่งชีวิตผมไม่เคยทำ เพราะมันมันจะมันจะผมจะเป็นมาเฟียได้ไง ก็ เด็กๆเรา เราก็อาจจะรักเพื่อนก็เพื่อนมีเรื่องก็ไปไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆผมเป็นคนตัวเล็กคนตัวเล็กพ่อก็ให้ให้หัดมวยไว้ป้องกันตัวเองวันหนึ่งก็ ตอนนั้นเรียนช่างก่อสร้างดุสิตพอสอบปีหนึ่งเสร็จก็ กลับมาพ่อก็ให้ซ้อมซ้อมเอากระสอบทรายมาแขวนให้ครับครับ
มาต่อยมวย
เพื่อนก็มาบอกเขาจะเลี้ยงข้าว ก็ไปพอซ้อมเสร็จก็ไปเขามีเรื่องอยู่เขาไม่บอกพอเขาไม่บอกก็เลยเราก็ไม่รู้อยู่ก็มีคนเอามีดไปจ่อคอเขา กำลังนั่งกินอย่างนั่งอย่างเงี้ยว่าข้างหลังเขาจ่อเขาเราเราก็
แล้วก็ ต่อเลย
เราก็เห็นที่กำลังตรงข้ามเราแค่ที่เผลออาตัวตัวไหมเราเลยกลายเป็นเรื่องเรา ก็มีเรื่องมีราวกันครับก็ต้องไปสู้คดีก็เนี่ยโดนแทงโดน โดนสามแผล ก็แต่เขาโดนหนักหน่อย ไส้แตก ก็แทงกันตัวตัวไม่ได้ไม่ได้ไปรุมกันเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งไปก่อนจะเป็นเพื่อนกันเนี่ย เมื่อก่อนชอบเล่นสนุกพอเลิกเรียนแล้วก็ไปเล่นสนุกคนนึงเขาจะขึ้นไปแทง นอนแทงบนโต๊ะมักเกอร์เขาก็บอกว่า ใช้ใช้เล็บยาว เดี๋ยวเจ้าของโต๊ะว่าเขา เขาก็โดนด่าไอ้ไอ้อะไรเงี้ยนะแล้วก็พอดีไปพูดถึงเพื่อนผมคนชื่อวีบอกทีกับไอวีไม่เห็นไอ้มักเกอร์บอกทีกับไอวีไม่เห็นกล้าเลยไอ้จน ไอ้ชื่อแก่แก่นั่นก็บอกอะ ไปเรียกมาเลยเราก็อ่ะ เพื่อนเราอ่ะให้ทำไมมึงต้องมายุ่งกับเพื่อนกูอะไรเงี้ยนะก็เลยกลายเป็น จะ มีเรื่องกันมีเรื่องกันนี่พวกเราอยู่กันเยอะจนไปรู้ว่าเฮ้ยตัวตัวก็พอแล้ว <laughs> ตัวตัวก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยใช่ไหมก็ลูกผู้ชายดี ผมก็เลยบอกว่างั้น มึงกับกูตัวตัวก็เอางี้มันตัวเล็กกว่าเรานะครับ บอกกูไม่มีเตะไม่มี กูชกอย่างเดียวให้มึงเตะได้ทุกอย่าง แต่เราต่อให้เขาไง พวกเราทั้งยี่สิบหกไปไหนไปทีเป็น วัยรุ่นอ่ะเป็นฝูง พ่อพ่อทำงานกรมช่างอากาศเป็นเป็นพนักงานจ่ายเงินแม่เป็น ทำงานกรมสรรพาวุธเมื่อก่อนเรียกช่างแสงนะครับเป็นพนักงานเย็บรองเท้ารองเท้าบูทอ่ะ
ค่ะ
ก็ ถ้าเดือนละคนก็สักพันหนึ่งมั้งทีนี้พ่อเนี่ยเป็น เป็นพนักงานจ่ายเงินเนี่ยไอ้คนที่รู้จักกับพ่อเป็นเพื่อนๆพ่อก็เอาเงินมาฝากให้ไปออกดอกสมมติว่า สี่บาทพ่อก็ไปออกห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทีนี้พอเก็บไปเก็บไปเนี่ย ค่าทำงานบาทอย่างเงี้ยพอเก็บไปเก็บไป เจ้ากรมช่างอากาศเขารู้เขาก็บอกว่าห้ามเก็บนะถ้าเก็บเขาจะไล่ออก ความที่พ่อผมเป็นคนซื่อเนี่ย เงินเดือนออกก็เอาไปจ่ายดอกเบี้ยแทนคนอื่นครับตอนนั้นตอนเราอายุสิบสามสิบสี่ละไม่รู้เราคิดได้ไงบอกพ่อทำไมไม่พูดเขาว่าเราเราไม่ได้โกงเขานี่เขาเก็บไปเป็นปีก็ได้คืนไปแล้ว
ค่ะ
ผ่อนให้เขาสิเพราะเราเห็นเนี่ยพ่อไปกู้มา ตอนหลังๆบ้านหลังคารั่วฝนตกมันก็ต้องไปอยู่กับตัวมันเป็นกระจุกตรงไหนที่ไม่รั่วไงพ่อแม่พี่ผมน้อง น้องผมผมห้าคนเนี่ยเลยต้องไปอยู่อย่างนั้นเราก็เห็นว่า อย่างเงี้ยเลยเกลียดคนที่ปล่อยเงินกู้แล้วกินดอกแพงๆอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินอ่ะแต่เรามีจิตเรามีมีความมุ่งมั่นว่าเราจะไม่ลักขโมยใครกินเราจะไม่ทำอะไรที่มันเลวทรามเห็นเขาเล่นไฮโลกันก็ไปดูเขา ก็ไปยักเขาสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยเขาก็ เอาไปเอาตังค์ให้เราคนละห้าสิบบ้างร้อยบ้างบอกเฮ้ยผมไม่เอา อันนี้เป็นจุดที่เขาก็เลย เลยเห็นว่าเราเป็นคนดีเขาเลยยกกระบวนมาเล่นที่บ้านเราโอ้โหเจ็ดวันนี้ได้หมื่นกว่าสองหมื่น เขาเล่นกันเราก็ไปดูไงอย่างเงี้ยแล้วเขาเราไม่พอเขาส่งตังค์ให้เราไม่เอา
อืม
เขาก็เลยบอกให้ไปช่วยชับมันหน่อยวะ ทีนี้คนที่ คนที่เขา เขาเรียกเซียนไฮโลนะเขาก็เห็นเรา เขาก็ชอบชอบนิสัยผมอ่ะเขาก็เลยมาสอนเทคนิคให้เอ้ยเราก็ตั้งใจเล่นการพนันก็ไม่เป็นไรนี่หว่ามันแบบได้ก็เอาเสียก็ให้มันก็ถือว่าเสี่ยงโชคไม่ได้ไปลักขโมยใครกิน
ตอนนั้นกี่ขวบคะกี่อายุเท่าไหร่
สิบเก้านะ อ๋อเพราะฉะนั้นเรายังเด็กเราไม่คิดอะไรครับมันตรงนั้นมันมันมีโต๊ะสนุกก็ไปหัดเล่นสนุกแล้วก็เดินไปดูเขาเขาเล่นกันตึกข้างๆก็ไปดูเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปยักมากอะไรบ้างพอดีคนแกชื่อทองใบแกก็สอนให้เราก็เลย เลยไปรู้สึกแก แล้วก็ออกตะเวนเล่นมันก็อาจจะโชคดีนะในในช่วงนั้นเล่นได้ตลอดครับ แล้วเวลาอย่างเขามาเล่นที่บ้านเราเนี่ย ในเจ็ดวันแล้วก็ไปเดี๋ยวกลับมาที่บ้านเราเนี่ย เราก็เลย ได้เงินง่ายๆอ่ะ ก็ไม่ได้คิดนะฮะว่าเราจะมีดวงไม่มีแต่เราเราไม่ไม่ไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ่า
เราถือว่าเราเล่นการพนันดีกว่าไปลักไปลักขโมย ดีกว่าไปค้ายาเสพติดซึ่งเราเราเราต่อต้านมากก็มันก็ดวงก็ดีมันก็ได้มาเรื่อยๆได้บ้างเสียบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็อยู่ได้นะครับ ก็เราเรา ก็ผมก็เราก็หลงนะเพราะเราเล่นมาตลอดนะ
อืม
จนกระทั่งมาถึงปีสามเจ็ดนะ วันนั้นผมเสียที่แรกเล่นอยู่สองสองคืนเสียห้าห้าสิบกว่าล้าน ตอนสุดท้ายก็เหลือสักสามสิบล้านก็เลยออกมาเดินมา ว่าพอพอออกจากจากบ่อนมาก็บอก ก็พูดกับพี่เล็กธานินนะ เขาไปนั่งนั่งนั่งเชียร์ด้วย บอกให้ผมไม่เล่นละเขามองหน้าเขาไม่เชื่อ แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เคยไม่เคยไปที่ไหนอีกเลย
แล้วคุณอาดึงตัวเองออกมาจากวงพนันได้ยังไงคะ
เพราะเราเพราะเราคิดอย่างนี้ไงเล่นทำไมวะก็แค่นั้นเอง เล่นทำไมวะเราไม่เดือดร้อนอะไรแล้วก็เลิกอยู่ที่ตัวเราทุกอย่างเพื่อนเพื่อนนะห้ามมันจะตายชัดอย่าเล่นเราไม่ไม่ไม่ฟังหรอก
มันมีคำที่คุณอาบอกว่าเล่นพนันน่ะได้เงินหนึ่งดีกว่าไปลักกินขโมยกินทำไมคุณอาถึงเปรียบเทียบแบบนี้
เพราะนั้นมันเป็นมันมันเป็นการเสี่ยงโชคนะแต่เราอยู่เราไปลักขโมยคนอื่นเขาเนี่ย เรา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 ถูกขโมยเราโกรธไหมล่ะอย่างการพนันเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่เคยไม่เคยมีบัญญัติห้ามนะท่านพี่เลยบอกว่า อบายมุขเป็นสิ่งไม่ดีอย่าอย่ามัวเมาอย่าลุ่มหลง
อืม ขออนุญาตถามตรงๆเลยนะคะคุณอาเปิดบ่อนไหมคะ
เปิดเมื่อก่อนนะก็เด็กๆก็ไม่มีงานทำมนุษย์แล้วเนี่ยเพื่อความอยู่รอดพอปีสามเจ็ดเราเลิกเราก็ เราก็เลิกเลยเพราะนั้นเราเราไม่เห็นเราเลวตรงไหนนี่คนเล่นเป็นคนเลวเหรอ และอย่าไปอย่าไปเข้าใจผิดว่าการที่คนเป็นนักเป็นนักการพนันต้องเป็นคนเลวไม่ใช่ ผมผมไม่ผมผมไม่ไม่รู้สึกเลยผมถือว่าเขาจะมองไปทางเขามนุษย์เราเรารู้ตัวเราไหมว่าเราดีหรือเลว ผมไม่เคยทำอะไรใครเดือดร้อนไหม ผมไม่มีอิทธิพลแล้วผมเอาอิทธิพลในทางที่เลวไปทำให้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 ใครบ้าง
อืม
ผมมีแต่มีอิทธิพลไปช่วยเขามีที่ค้าขาย
อืม
ผมสร้างตลาดให้คนขายฟรี ไปดูได้โกหกใครก็โกหกโกหกได้โกหกตัวเองไม่ได้หรอกนั้นไม่ไม่อย่าไปวิตกคน
ถ้าคนรู้ว่าเป็นลูกเจ้าพ่อชัชเตาปูนเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้าง แบบคำว่าเป็นลูกของชัชเตาปูนเนี่ยมันทำให้เรากดดันไหมคะใน
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ